สวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้สวีสวีทกรีดกราดนะอยู่กันที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ ะะเป็นวันหยุดนะคะแมวกับอดีก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะคะเพราะว่าอากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็พามาเที่ยวที่คุณบ้านคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เมืองเบิร์นนะคะวันนี้คุณแม่กําลังทากับข้าวค่ะก็มีเป็นซอสเสจเป็นพริกนะคะเป็นไส้กออกแบบเผ็ดนะเขาแบบทําเพื่อจะเอาใจลูกสาวเลยนะคะแล้วก็มีสลัดผักด้วยนะคะมีสลัดถั่วด้วยนะคะก็เป็นอาหารพื้นบ้านที่หาก,กินกันได้ง่ายๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะมากินอะไรนะคะแล้วก็คุณ พ่อเนี่ยจะเปิดวายใหม่ด้วยวัสแล้วก็เรามาเล่นกับเลน่าด้วยของเล่นนางเต็มบ้านในหมดเลยทั้งหมดทั้งมวลนี่คือของเลน่าคนเดียวนะคะท่านผู้ชมวัสซิสเตอนอ๋อเฮดซิกเฮดซิคโอ้คันอีก h นี่ l มาขึ้นอ๋อนุกมากเลวัสด์มาคันเรียเหียเออขึนสู เอ๋อใช่ค่ะวันนี้ม <ci> ันเกิดน้องสาวเขานะคะเดี๋ยวเราจะเขียนการ์ดกันนิดนึงค่ะน้องสาวเดี่ยวยุครบสี่สิบปีสี่สิบปีไหมคะใช่ครับโอเคค่ะเฮ้ยยะอืมวีวีไรท์ t อล o ันเลสกูเตซูซูอันเลสกูเตซู

บอลนี่บอลเนี่บอลนี่บอวนี่มทาวนี่บอมน่บอลเลมทาวสวนี่บอลลนลเลมทนี่บอนนี่บอนนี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  ฮัลโหลม่มาวัสดุสดฮัลโหลโบนิัลวาโบนิซัลาโบนิซลสลับตัวไอเดียมแกนอะไรไหมคะไม่อะไรครับไม่รับตรงโอ้ตัวเองคอมเมลี่ไหมฮิลลัี้คอเข้ามาเเอสตูคอมเมวัว

ในวารปนี้เอสตูกินไม่ได้ครับกินไม่ได้ค่ะอันนี้เป็นแบบคลใครดินน้ำมันเนาะบ้านน้องคล้ารดินน้ำมัน What is this inside? Yeah, y อะไรรู้ It's like candy candy. Mm-hmm. s e a f Ang s e a f Ang นี w Behind s i e m i n i m i n i This makes m i n i

ik geloof oh. dat ze een bier moet Ze heeft angst, ik geloof dat. Okay, dan laat ik haar niet halen bij mij. Oké, kom terug. Breng haar terug en dan kunnen we eerst... niet klatsen. Nee, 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 nee. Slobby, floepele, timme. Ze heeft angst, Angst? Ja. Ik neem Ze denkt... จใต,ตอนนี้พ่อลูกนะคะก็กำลังปิ้งย่างกันอยู่นอกบ้านนะคะอันี้ทำอะไรทำอะไรคะโอ้พ่อกำลังปิ้งย่างอะไรให้เราดูนาะมา,ากินมากเลย

is mooi. Mooi, goed. Is goed. Dat is goed. Het is goed. Het is goed. Dat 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 is goed. is goed. Het is goed. Het is goed. Dat is goed. is is goed

nicht Impfung so. kommt, aber nicht so viel. Eine Woche. Ah, eine Woche. Mit Impfung? Mhm. Mit Impfung ähm, zehn Tage. Ah, sogar 10? Immer oh, oh, noch. noch, noch. noch. Ist oh. Thailand ist schlimm. Thailand noch nicht gut. Sante, <laughs> Sante. Sante. <laughs> <laughs> Thailand noch nicht gut. Noch nicht. Aber noch nicht, ja. Und Impfung ist nicht so oft viel. <laughs> Aber Mama hat schon zweimal gehabt, mhm. oder? Und Papi auch? Nein, Nein. Papa schon zweimal. Er will warten. Also nicht an. No. So lange so nicht in die Soße lang kannst ja. ja. Wenn man es ist. Schnitzel. Willst Nein, muss nicht. Gemacht, Du hast Das ist gut. Das, das ist gut. Da kann ich nur noch machen. อยามาคุเป็นตอนนี้สิคิ่ามาแบบนี้อะไรไหมคะมากเลยมีครกไหมคะไม่ครับตว่านอกนี้โ้ยแบบว่าเอาม่

รักเอลซ่ารืงชีวิตจิตใจนี้ตอนที่นางเกิดนะคะ <c oughs> แมวมาตอนนี้เลยค่ะตอนอายุประมาณเท่านี้ <c oughs> อันชายนะคะแล้วก็น้องเลนานะคะ <c oughs> โอ้โนี่เลค่ะนางนอนตรงนี้ค่ะนี่คือมงของนางนะคะว้าวสิ่ง Ah, zo meeg. Ah, kan ik snel schauen? Kan ik snel schauen? Kan ik snel schauen? Wow, schön. Sehr schön. Hong. mag. Lena, kennen je spazieren? ก็มาด้วยไหมทำไมอีกกอมาคุณจะมาดนวยอหมใช่ชิญอันนี้นะคะก็เป็นรูปอดีตนะคะตอนเด็กๆนะคะน่ารักไหมคะได้เวลาเดินเล่นหลังอาหารแล้วค่ะไปกับไกด์สาวชาวบ้านของเรานะคะ

Oda! Wow! Wunderschön! Wat is dat? Was is dat is Rosinami in de wakkersteen! Aha! Wer macht? Wer heeft het gemacht? Meow! <laughs> Meow! Wat machst du? Kitty! Tamarai, mijn kapper!

Is dat gesloten? Ja, is gesloten. Ja. Ik ga niet wie de plant uit, is later. Een spinne er dan net. Eén spinne er dan net is daar. พอเราออกมาก็ได้สักพักนะคะฝนก็ตกนะคะฝนตกใช่ครับฝนตกทุกวันครับฝนตกทุกวันค่ะแล้วก็มีนี้ด้วยนะคะเดินตามเราถ้าเกิดว่าเรามาบ้านคุณพ่อคุณแม่นะคะเลน่าก็จะกลายเป็นลูกของเราไปโดยปริยายกลับบ้านกันค่ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะคะกลับบ้านค่ะบไอเดียใช่ครับโอเคค่ะอ๋ออ๋ออ๋อ เราชแนลลวกโอเคแกนชแนลเดี๋ยววันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะพาไปที่โบสถ์นะคะประจําหมู่บ้านของอาดีนะคะ mm hmm. ในอดีตเนี่ย mm hmm. คุณ mm hmm. ทวดนะคะของอาดีนะคะ mm hmm. เขาก็เป็นผู้มีชื่อเสียงนะคะในเมืองนี้นะคะดังนั้นก็จะมีการออดบ้านเราก็น่าจะเป็น mm hmm. เปรียบเทียบได้เหมือนทําบุญเนาะ mm hmm. ทาบุญเพื่อที่จะรวบรวมเงินนะคะ mm hmm. มาก่อสร้างโบสถ์โบราณแห่งนี้นะคะดังนั้นในโบสถ์เนี่ยก็จะมีสกุลนะคะเป็นนามสกุลนะคะของอดีตอยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวเม้าจะพาทุกทุกคนไปดูนะคะเวลาเม้ามาเมื่อไรเนะี่ยเม้าก็จะแบบว่าแอบดีใจนะว่าเออครอบครัวของสามีเรานะคะเป็นที่รู้จักนะคะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นในอดีตนะคะของเมืองนี้นะคะปัจจุบันนี้ไม่มีใครเล่นการเมืองแล้วคะ่ะไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันข้างในนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนกันแล้วนะคะแมวเคยมางานเฉลิมฉลองคริสต์มาสที่นี่ค่ะเมื่อ3มปีที่แล้วและอาดีเขาก็ชี้ให้ดูสิ่งนี้เลยค่ะ การมาครั้งนี้นะคะก็คือต <asaki> ้องเอาของขวัญมาให้น้องสาว Hoi, Thomas. Hallo samen! Hallo Geburtstag, viel Glück! Zum Geburtstag, viel Glück! Zum, Geburtstag. zum, Geburtstag, zum Geburtstag. <laughs> Happy birthday to you! Dank je wel! Dank Ja, dat <laughs> ook wel! Dank je wel! ยังเจ้าร e s ซื้อครับเอฟเฟ a ja. สวยเ s ฟฟ r ล์ t ฟิล์มีดีจริงๆดีมากโอ้ยคอยข้าว h d นชั่วมันคอยฟิชป h าคอยครับปลาคอยต่อไปจะเกี่ยวกับส b ิ๊กเ i อ a ์มากมากใหญ่มากครับตอนนี้นะคะกำลังจะเอากล้ามะเขือเทศนะคะ Ik heb geen zakje nodig, dan doe ik zo in mijn zakje. Ik ben, ben, ben raar. Het is goed, is goed, is goed. Is goed. wil groen, Tom? Wacht, ik heb een zakje dat is het eerste stukje. Ja, ik zo. Oh, Le heet heet. <podcast> lemon tree? dat is uh, lemon. Fresh, fresh lemon. Zit Bio? Das das dat kan ja. oh. wow. nog Le lemon. Wie viele? Ah, das ist klein, Mach, so drei. klein. Oh, das ist Noch drei. So wow. Das ist die Ja, ich mag. Ah, okay. Die sind sehr gut. Die sind nicht so sauer, wie die auch. Ah, okay. Okay. Die werden hier dran reif. Ja. Vielen Dank, Kleiner. Kleiner ist die so. Ah, nicht so Nicht so, ähm, bitter. Wie die, hm. nicht so ja. sauer ja. Schön süß Danke. Okay, danke. Danke. <laughs> okay. Tee